ชื่อนายสุชาติส่งแจ้งอายุห้าสิบเจ็ดฉายาชาติแม่สอดครับ ธุรกิจรับซื้อพืชไร่ เมื่อยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วได้มาคิดเริ่มทำผักนะฮะเริ่มเริ่มนำผักนี้เข้าไปขายมาเห็นช่องทางในการทำมาหากินที่นี่ก็เลยขึ้นมาเริ่มเริ่มที่จะทำจากผักชนิดเดียวเนี่ยกลายเป็นผักหลายๆชนิด ช่วงแรกๆอ่ะ เราทำธุรกิจมันค่อนข้างจะดีมนุษย์อ่ะมันเกิดความโลภก็เลยทำให้มันมากขึ้นแต่ทีนี้เนี่ย การส่งตลาดอ่ะมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนแปลงมันลดลงมันก็ทำให้ราคาลดลงไปด้วยเราซื้ออยู่ในไร่ห้าบาทราคามันตกมันเหลืออยู่สามบาทสองบาทตอนขาดทุนมันเป็นเงินทั้งหมดยี่สิบสองล้าน ไม่รวมดอกเบี้ยนะครับมันตายราคา มันทำให้เราขาดทุนจากตรงนั้นไปอ่ะ จริงๆเลยอ่ะเริ่มมามาเที่ยวมาท่องเที่ยวดูก่อนไม่ได้มาคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่เลยเริ่มขึ้นมาท่องเที่ยวเมื่อยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วมันมองเห็นลู่ทางการทำมาหากินที่เนี่ยมันน่าจะดีเพราะว่ามันยังไม่มีใครเริ่มเราก็เลยลองทำเป็นเจ้าแรก ตลาดหลักเลยก็คือตลาดไทยสี่มุมมีเชียงใหม่ พิษณุโลกกำแพงเพชรเขตติดต่อจังหวัดแม่สอดเนี่ยไอขีดอำเภอแม่สอดเนี่ยส่งหมดเลยฮะสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกส่งหมดเลยฮะตลาดย่อยนี่ส่งหมดเลย เราอยู่ตัวแล้วละกันโดยที่เราไม่มีปัญหาอะไรปัญหาที่มันมีอยู่เราก็แก้ได้มาหมดแล้วคิดว่ามันจะแก้ไม่ได้แต่เราก็แก้ได้ ถามว่าแรงบันดาลใจมันมาจากไหนคือพี่เป็นคนที่ชอบเที่ยวไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยเราไปเห็นบ้าน แล้วเราชอบวันใดวันหนึ่งเราคิดว่าเออถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราอยากจะได้มันมานะใช้เวลาสร้างสองปีกว่าหลังเนี้ย ผมขี่ Harley มาตั้งแต่ปีสามหกไปอยู่เมืองนอกแล้วก็ขายไป กลับจากเมืองนอกมาเราก็เริ่มทำงานใหม่พออยู่ตัวแล้วเราก็กลับ หันมาเลือก ที่สิ่งที่เราอยากจะได้อ่า Street Glide ครับ มันเป็นความใฝ่ฝันของลูกผู้ชายคนหนึ่งแล้วเราเลือกตัวนี้เพราะว่าเรา ชอบใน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 รูปลักษณ์ของเขาทุกอย่างเหมือนรถยนต์นะมี จี พี เอส มี ยู เอส บี มีสมมุติเราจะเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยเราก็กด จี พี เอส ได้อะไรได้มีหมดมี cruise control มีอะไรเหมือนรถยนต์เลยครับสามารถตอบโจทย์ให้ตัวเราเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปหาอะไรมาเพิ่มเติมละ มันจบเลย กลุ่มนี้จะล่มตั้งแต่เริ่มตั้งเมื่อไม่ เท่าไหร่เลยนะ เอช ดี City Rider ทุกคนมีอยู่สี่คนห้าคนแค่นั้นเองดึงกันเข้าไว้ให้อยู่กลุ่มจนกลุ่มเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ขยายขยายขยายจนจนเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมา ความเป็นพี่เป็นน้องความเข้าใจกันนะลึกยิ่งไปกว่านั้นก็คือมองตาก็รู้เลยว่าใช่ บอกตรงๆเลยนะผมอยู่อยู่ขี่มาทุกกลุ่มเลยขี่มาหมดทุกกลุ่ม คือเราเป็นคนติดดินเรามาจากศูนย์เราเราไม่มีอะไรเราจะไม่ไปคำนึงถึงว่าคนนี้รวยคนนี้มีเงินคนนี้มีตังคนนี้รวยจะต้องมาขี่ Harley จะต้องมาแบ่งชั้นวรรณะอะไรของเรากลุ่มนี้เราไม่มีเราบอกก่อนเลยนะว่าใครจะมาอยู่กลุ่มเนี้ยคุณต้องทำใจนะว่าเราอยู่กันเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องมันลึกไปกว่านั้นก็คือนี่ตรงนี้ ใจ ใจ กลุ่มเราส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ชอบทำบุญนะฮะเราเข้าไปเนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเนี่ยเด็กดีใจมากรถยักษ์มาแล้วปีนี้รถยักษ์มาแล้วแล้วแจกเนี่ยทั่วถึงทุกคนแล้วไม่ได้แจกซีซัวนะ เราเอาของไปแจกเนี่ยเรานับเด็กแล้วก็ตัดชุดเด็กใส่รองเท้าเบอร์ไหนเสื้อผ้าชุดเท่าไหร่ไซส์วัดไซส์ตัดหมด ไม่ใช่แบบมีอะไรเอาไปให้อะไรไปให้ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่ใช่ ทุกคนมีความใฝ่ฝันหมดแต่ความฝันนั้นน่ะ คุณจะเดินไปถึงความฝันของคุณไหมถ้าคุณคิดอยากจะเดินก้าวหน้าคุณปักธงเลย ปักธงเลยว่าคุณจะเดินไปให้ถึงตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เราจะเริ่มหาตัวเองเจอค้นหาตัวเองเจอได้ยังไง คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดคุณจะเริ่มทำอะไรก็ได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำไปเลยทำให้ให้ดีไปเลย แล้วแล้วผลนะมันจะกลับมาหาคุณเอง ตรงเนี้ยสำคัญที่สุด